สวัสดีครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ เป็นชุดแกนอนาล็อกนะครับของ Play5 นะครับ ลูกค้าสั่งมาผ่าน Shopee นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ประสบปัญหานะครับ จอยเดินเองนะครับ จะทดสอบไปดูนะครับ จอยเดินเองนะครับ ปกติจะมีชุดเขียวๆเนี่ยขาแยกนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเปลี่ยนยกชุดนะฮะ สภาพหนักมากก็ซื้อยกชุดอย่างนี้ไปก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปรับแต่งนะครับ เรา ใส่สารกันสึกให้นะครับ ที่ตัว ต้องไปดูคลิปอื่นนะจะเห็นว่าตัวประกบที่อยู่ข้างในกับสีเขียวตัวนี้นะฮะ มันจะมีเหล็กเสียดสีกับ แผงคาร์บอนนะครับ เราก็ใส่สารกันหล่อลื่นให้นะฮะให้มันเสียดสีมีการหล่อลื่นทำให้สึกน้อยลงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กดจุด3จุดนะครับ มุมบนขวามือนะครับ กดแล้วนะครับ ให้เลือกตัวเลือกบนสุดนะครับ จะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada Line Shop นะครับ ถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้า Facebook ก็ดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะครับ มี ลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดต่างๆเพิ่มเติมก่อนสั่งซื้อนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ร้านเราส่งเร็วส่งไวส่งทุกวันนะครับ ขอบพระคุณครับ